ชุดสื่อฉลาดรู้การเงิน ระดับประถมศึกษา เรียนรู้การจัดการตนเอง เพื่อนำชีวิตไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน ชุดสื่อกิจกรรมฉลาดรู้การเงิน ระดับประถมศึกษา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดเจตคติที่ดี ได้รับความรู้ที่ถูกต้อง และได้ลงมือทำกิจกรรมตามแนวคิด Active Learning จนเกิดทักษะที่ดีทางด้านการเงิน ซึ่งจะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดพฤติกรรมการบริหารจัดการทางด้านการเงิน และรู้จักใช้จ่ายอย่างพอเพียง จนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพทางการเงินที่ดีตลอดไป ขั้นตอนการเรียนรู้ เริ่มจากให้แนวคิดและความรู้ แล้วทำกิจกรรม Active Learning ทางการเงินสนุกๆ จากนั้นทำแบบประเมินเพื่อพัฒนาตนเอง ชุดสื่อกิจกรรมฉลาดรู้การเงิน ระดับประถมศึกษา มีหนังสือกิจกรรมทั้งหมด ห้า เล่ม ได้แก่ ฉลาดรู้เงินได้ ฉลาดรู้เงินใช้จ่าย ฉลาดรู้เงินออม ฉลาดรู้เงินลงทุน โครงงานฉลาดรู้การเงิน และยังมีคู่มือฉลาดรู้การเงินอีกหนึ่งเล่ม เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้กับคุณครูผู้สอนอีกด้วย หนังสือกิจกรรมฉลาดรู้เงินได้ มุ่งเน้นการอธิบายลักษณะและทักษะของอาชีพชนิดต่างๆ ตลอดจนเงินได้ที่ได้รับจากอาชีพนั้นๆ และมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเงินได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น เงินได้ในวัยเรียน เงินได้จากการจ้างงาน เงินได้จากการทำธุรกิจ เงินได้จากการให้เช่าทรัพย์สิน เงินได้จากดอกเบี้ย ความหมายและความสำคัญของภาษี หนังสือกิจกรรมฉลาดรู้เงินใช้จ่าย มุ่งเน้นวิเคราะห์ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกใช้จ่าย เช่น ราคาของสินค้าและบริการ รายได้และรสนิยมของผู้บริโภค การโฆษณา ฤดูกาล และวิเคราะห์การเลือกใช้จ่ายของผู้อื่น ให้ความสำคัญกับการเปรียบเทียบราคาและประโยชน์ก่อนตัดสินใจ และประโยชน์ก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการ มีการแนะนำการวางแผนการใช้จ่ายขั้นพื้นฐาน และการจัดทำงบประมาณใช้จ่าย รวมถึงให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทของผู้บริโภคที่รู้เท่าทัน หนังสือฉลาดรู้เงินออม มุ่งเน้นให้เข้าใจแนวคิดของการออมเป็นหลัก แยกแยะความแตกต่างระหว่างการออมกับการใช้จ่าย มีความรู้เกี่ยวกับการออมเงินในสถานที่ต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเป้าหมายการออม การวางแผนการออม และมีเงินออมสำหรับรายจ่ายที่ไม่คาดคิด หนังสือกิจกรรมฉลาดรู้เงินลงทุน มุ่งเน้นให้เข้าใจแนวคิดของการลงทุนเป็นหลัก แยกแยะความแตกต่างระหว่างการออมกับการลงทุน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการลงทุนในการซื้อขายสินค้าและบริการ และการลงทุนในการซื้อขายทรัพย์สินทางการเงิน โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มรายได้และความมั่นคงทางการเงินในอนาคต หนังสือกิจกรรมโครงงานฉลาดรู้การเงิน เป็นกิจกรรมชวนเรียนรู้เรื่องของการเงินผ่านโครงงาน ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต เช่น ทำบัญชีรายรับรายจ่าย พัฒนาสินค้าและบริการในชุมชนเพื่อประกอบอาชีพ และฝึกทักษะทางการเงินผ่านสถานการณ์จากเรื่องใกล้ตัวในชีวิตจริง พร้อมกับพัฒนาทักษะการคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คู่มือครูฉลาดรู้การเงิน ใช้เป็นแนวทางการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้เกิดเจตคติ ความรู้ และพฤติกรรมที่ดีทางด้านการเงิน เข้าใจง่าย ใช้จัดการเรียนการสอนได้จริง และมีแนวคำตอบ และแนวทางในการประเมินผลครบทุกกิจกรรม ตัวอย่างกิจกรรม โดยจะยกตัวอย่างกิจกรรมสนุกๆจากหนังสือกิจกรรมฉลาดรู้เงินได้ หน้าที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนลากเส้นตามทางผ่านข้อความที่เกี่ยวกับรายได้ในวัยเรียน เพื่อพาสปายไปหาเพื่อนๆ จากนั้นให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่บอกความหมายของเงินได้ในวัยเรียน เงินได้ที่ผู้ปกครองให้ใช้จ่ายในหนึ่งวัน เป็นเงินได้ในวัยเรียน เงินได้จากการช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆ เป็นรายได้ในวัยเรียน เงินได้เป็นของขวัญปีใหม่ เป็นเงินได้ในวัยเรียน เงินได้เป็นของขวัญคล้ายวันเกิด เป็นเงินได้ในวัยเรียน ความหมายของเงินได้ในวัยเรียน คือเงินที่ได้มาจากพ่อแม่ หรือผู้ปกครอง โดยไม่ต้องรับจ้างทำงาน ชุดสื่อกิจกรรมฉลาดรู้การเงินระดับประถมศึกษา เป็นชุดสื่อกิจกรรมชวนเรียนรู้เรื่องเงินได้ เงินใช้จ่าย เงินออม เงินลงทุน และกิจกรรมชวนเรียนรู้เรื่องการเงินผ่านโครงงานที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต ฝึกทักษะการเงินผ่านสถานการณ์จากเรื่องใกล้ตัวในชีวิตจริง สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามสาระเศรษฐศาสตร์ ระดับประถมศึกษา เพื่อนำชีวิตไปสู่ความมั่นคง และพอเพียงทางการเงิน